กับผมพันตำรวจเอกพงษ์อนันต์รักษาชาติผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรระเบาะไผ่ ขอแนะนำเส้นทางในเขตพื้นที่รับผิดชอบของสถานีตำรวจภูธรระเบาะไผ่จังหวัดปราจีนบุรี ในเขตพื้นที่รับผิดชอบสภ.ระเบาะไผ่มีถนนเส้นทางหลักจำนวน2เส้นทางคือ ถนน 304 มุ่งหน้ากบินทร์บุรีเข้าเขตนครราชสีมาในเขตพื้นที่รับผิดชอบไม่มีจุดซ่อมสร้างแต่อย่างใด ถนน 359 เส้นมุ่งหน้าจังหวัดสระแก้วไปทาง อรัญประเทศและมุ่งหน้าไปทางอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะในเขตพื้นที่ไม่มีจุดซ่อมสร้างแต่อย่างใด ขอให้ทุกท่านเดินทางด้วยความปลอดภัยจากสถานีตำรวจภูธรระเบาะไผ่